ทำงานครับเมืองไทยอีจามเด็ดกะเพราพี่น้องเอ้ยลูกค้าเลยจะว่าเขาร้านกู เด้อ
ก็นี่ล่ะความอร่อยมันอยู่หม้องนี้ล่ะ
ก็ ความอร่อยมันอยู่นี่ติความแซ่บมันอยู่นี่บ่
แม่น
แต่สัมพอมึงสั่งพี่น้องแต่ว่าอีจามมันสั่งผัดกะเพราแต่มันบ่ใส่ใบกะเพราเลย <laughs> เป็นแบบนี้นี่เองบ่
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวว่าทั้งเด็ดกะเพราทั้งเก่าดากเด้อ
แม่น ความลับสูตรลับของทางร้านนี่
สูตรลับของทางร้าน มันอยู่นี่นี่เอง
แม่น
เออกับ กะเพราขาอ้า เออแม่นอยู่ <coughs> เออ
ทั้งเด็ดทั้งเก่าน่ะ
ทั้งเก่าทั้งเด็ดเออ เด็ดไปถ้าเป็นลูกค้าก็กินดีไว้ตี
เออแซ่บจนเบิดซุมื้อแหม
เบิดเสมอตี <laughs> ตอนงานเหรอเด็ดพี่น้อง standby แล้วนะคะแจ๊กกี้ก็ตั้งร้านแล้วเหมือนเดิมเปิดบริการทุกวันอาจจะไม่ได้ค่อยได้โพสต์ทางแท้ก็ขายของช่วงช่วงนี้ให้เป็นหวัดเป็นไข้ เทิงเป็นขี้มูกเทิง ไอ พี่จามเป็นไปบุจาม
กำลังสิเป็นอยู่บ่อืม
กำลังสิเป็น
ซึมๆอยู่
<laughs> มือนผักแรม มื้อนี้ทำการแสดงที่ไส
วัดตะโขบโอสนามตลาดตะโขบ
เออ
อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาครับ
ตะครบปีไก่ในใจก็เลยก็ได้มาเล่นพี่น้องอยู่วัดตะครบนี่ล่ะอยู่ ปีนี้ก็มาคือเก่า มาเล่นคือเก่า มาหาพี่หาน้องคือเก่ามาตอนพี่ตอนน้องทำการแสดงเอาความคิดฮอดคิดถึงเอาผลงานการแสดงฤดูกาลที่ สิบมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า ไม่กำลังแรงใจหลายๆเด้อพี่น้องเพิ่นว่ามื้อนี้สคริปต์กรุงเทพฯพะนะ เตยก่อนได้แจ๊บมึงสิบ่ได้แต่งตัวไปเตยก่อนบ่
แจ้งหนา
แต่งหน้าดำออกไปเลยติเฮ้ยบ่ล่ะ
บ่แล้ว
นี่ล่ะรอบก่อนกูเลยบ่อยากให้มึงออกว่ามึงสิได้แต่งหน้าดู
เออแม่นบ่สิออกบ่ออก
กูนี่นะ ประดับ แต่งได้อยู่ได้นี่เอายอดมันคือบ่เอาเนี่ยโอ้ย ยอดอ่อนๆน่ะเอาโลดแต่คันแก่อย่าเอา ยังเย็นอยู่ซั่นเคยเฮ็ดจักเที่ยบ่นี่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดซุมื้อล่ะ
เฮ็ดหยัง
<laughs> นอน
<laughs> ป๊าดติโต เงิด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 อีจามผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นไปหาหมูหวานแล้วสิขอเสียเก้าหมูหวานในจักตัว หมูหวานเรามีเสือเก่าหลายอยู่แล้วแต่เก่าเราซ้ำมึงนี่แหละพี่น้องหมูหวานสตูดิโอแต่เก่าซ้ำอีจามนี่เด้พี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เราจอยเราเฮ็ดได้เราเฮ็ด ไอเอฟได้มันคือบ่เฮ็ดคือเรา
กำลังเฮ็ดอยู่
มึงจะบ่ได้ไอแอะแอะแอะซื่อๆติ แล้วยังลดได้เจ้าของก็ต้องลดได้อย่า อันนั้นอย่ากินหลาย อย่าเสียน กินแต่แนวหวานๆหลาย ไปตรวจเบาหวานบัดนี้พอจิตเบาหวานแปดร้อยพอจิว่าเด้
ตายแล้วตอนนั้น
บ่ได้มาน้ำมูล กูก็เงิดเท่านั้นละเว้ย รักษาสุขภาพเจ้าของ อาจังสันล่ะครับพี่น้องค่ะอย่าลืมให้กำลังแรงใจในเด้อมื้อนี้เด้อ โคราชวัด เรียนที่ไสก่อน
ตลาดตะขบ
เออตลาดบ้านตะโขบ
อืม
อำเภอ
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
จังหวัด เออเขียวมันเป็นนครศรีธรรมราชเนาะ ไปกำลังแรงใจในเด้อค่ะเด้อ มื่นพักแรมศรีสะเกษค่ะ